ฮะ นี่ไง เซลฟี่ไง
แรงเนี่ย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 ว่าแต่คนอื่น
แกล้งเล่น กระเป๋าคือปิดไม่ได้แล้วนะ
เต็มแล้ว
Vlog ของแท้เลยนะ
ฮะ
วัยรุ่น Vlog เลยแบบถ่าย vlog อะ ลงไหนวะ มันลง
ไม่มีหรอก
เดินออกมาหาหน่อย รูปเด็กเรากันเนี่ย ลึกอะ
หาดเตยงาม ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
พี่อ้อยไม่ให้มันลงเหรอไอ้เนี่ยที่มันเป็นหอก
ปูนี่ปู เราคงไม่ต้องเปียกทั้งตัวหรอก
พี่กีอยู่ไหนแล้วอะ
เรามีคนดูเด็กใช่ไหมอะ
เราลงไปถ่ายรูปเด็ก
ของไว้ไหนกันอ่ะ เด็กมีเด็กเฝ้าอยู่ค่ะ
ประภาเทพเฝ้าอยู่ มายืนใกล้ๆกัน มายืนใกล้กัน
ไม่ถ่ายเป็นภาพรวมให้หน่อย
วิดีโอปะ
ใช่
ไป ไป ไปเลย อย่าให้โดนโทรศัพท์
กระเป๋า ลงยูทูบด้วย
จ้า โอเค
เจลิเทลี่บอมมากเลยค่ะ หนูเป็นผีพาย
โอ้ยไม่ติด
พี่ด้วย ไอ้เหี้ยพูดทำไมก็พูดเนี่ย
ชอบ มา มา ขยับเข้ามา
ต้องเห็นความสวย
มาข้างหลังดิ มาข้างหลัง มาข้างหลัง อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง
แย่งตี
อยู่ข้างหลัง ไอ้ชัยชนะ จริงเหรอ ทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้อ่ะ
โดนแล้วอ่ะ
เหรอ
Teacher Aoy ครับ เจอเหรียญ5คน
โอ้ได้ได้
ไม่รู้อ่ะ
จะไปกินน้ำ จะไปกินนี่มาหากูทำไมอ่ะ เขามาเรา
โอ้โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย Teacher ต้องเล่นน้ำ
เออ ไปเก็บกัน
สนุกมาก มาเล่นด้วยกัน โอ๊ย ใครสาดน้ำ ขาดวิตามินดีแหละ
เห็นจะติดค่ะ
มึงกูเจอปู
จับได้ไงอ่ะ เจ็บปะไม่ มันไม่รู้สึกอะไรเลย
เฮ้ยพวกมึงกูเจอปู
ฮะ คันอ่ะ คันไปทำอะไรมาคะ
แมงกะพรุนอ่ะ
แมงกะพรุน แมงกะพรุนเหรอ ไปหาคุณครู ไปหาคุณครูปอด้วย ไม่รู้เลย ยังไม่ได้ลงเลยน่ะ
ชวนเธอไปทะเล ขอแค่เพียง one day มีความสุขเล็กๆแค่ต้องการเพียงหนึ่งวันได้ไหมเธอ Can I be your man ขอเรียกเธอว่าแฟน อยากจะบอกกับเธอให้ได้รู้ว่าดีใจที่ได้เจอ
ผู้หญิงเป็น